สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เอาอายใส่บาตรพี่น้องเลยเนาะ ทางกับเปื้อนเปื้อน บ่ได้เอารถลงพี่น้องเลยเนาะ อย่างลง ทางเปื้อนขนาด เฮ้ยเฮ้ย ลงกันสามคน น้องวาสนาพอยังบ่ตื่นพี่น้อง นั่นก็ได้ย่างลัดไปข้างเพื่อนบอดี ฝนตกชั่วมือพี่น้อง ทางไม่เปื้อน สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเลยเนาะ ย่างลงบัดกับไกลเติบเลยพี่น้องเนาะ ยังเยือนประจอย ได้อยู่เลย อ๊บ เปื้อนเลย มอไซค์ก็บ่ได้ขี่ลงพี่น้อง หัดชามย่านล้ม มันเปื้อน คุณของน้ำเบาดีเลย <laughs> กี่ว่าเราขุดน้ำสางอะดิ โอ้ กว่าขุดน้ำสาง คุณ เพื่อนลูกดีเพื่อนพี่น้องเนาะ นี่ หอดทางหอดทางนี่แหละ อืม ทางเปื้อนเปื้อนพี่นะ ทางยางมานี่เนาะ ว้าตัวตีนไม่แต่ขี้ดินแท้ ขี้ตม ทางอันนี้ก็หอดแต่ ค่ะฮะยังไงเนาะ จ้าโดย
อืม เอ๊ะเอาอีกเอาอีกเอ๊ะ
มาต่ออยู่เฮือนพี่น้องไอ้แบดเบิร์ด
เอ๊ะ
ดื้อเมืองโทรศัพท์ถือโทรศัพท์ลงมาตแบบ
เอ้ยจ้า
โดยโดยสบายดี
อื
สบายด
มี
วาสนา
อื ม เก่งแท้อันนี้
โอ
เออ้
ยทูจ้าแล้วมือนี่มือทูจ้าแล้วมือนี่นะ
อื
โอ้อยากบึ้นบึ้นน้ำพอบ่
ม
เออยังนะเห็นยังนะ
อืมมินยังไง มินยังไง
มินยังอะมินห้องน้ำเต็มมั้งลูก
อืม
ฮะ มินห้องน้ำบ่
อืม
อืมมาเหมาะบ่ เหมาะบ่ เหมาะบ่ ลงมาโดดแบดเบิร์ดพี่น้องเลยเนาะมาต่อกับน้องวาสนาอยู่เพื่อนเด้อเนาะบ่ได้ถ่ายต่อซ้ำพี่น้องเลย เมืองโทรศัพท์โดดแบตสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเสียบแบตแล้วก็ต่ออยู่เพื่อนป้าลุงเอ้ย เฮ็ดยังลูกเฮ็ดปากขี้ได้แท้นะ อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ่ จ้าได้สะจ้าเฮ็ดแล้วจ้า จ้า จ้า จ้า
จ้าเฮ้ยยัง จ้าเฮ้ยยัง
เป็นได้อยู่กับพ่อบุญนะเนาะ
อืม
ลงใส่บาตรเบิดทุกคนเพิ่นอยู่กับพ่อบุญเพิ่นพี่น้องอะเนาะอยู่กับป้าปาเพิ่นป้าปาเพิ่นก็อาบน้ำให้แล้วก็ใส่เสื้อข้างหนามาข้างดัง เหรอเปลี่ยนให้ไหมวะ <laughs> พ่อบุญวะ
กี่ กี่ชายอันตัวในไล่อะนะ
เป็นอะไร
ใช่ปูเป็น
นั่นไรตัวอะไร
เอาส่งขามาเนี่ย มันมาได้บาทแก่เพียงอันนี้
ว่าใช่เฉยจริงใช่ผมเป็นวะเลย อืมพ่อบุญก็จิพ่อบุญก็อาบน้ำให้ลูกเป็นอยู่เด้ป้อนข้าวพ่อมบ่ มาเด้อ ป้าปานี่พานอันนี้วะ
อืม
เป็นได้ป่ะเมื่อยบ่เอาลูก
อืม
ไม่ได้เมื่อย เมื่อยได้ตัวเอาลำข้าว <laughs> ป่าไปอาบน้ำเลย ป่าไปอาบน้ำบุญบุญได้นี่ ป่าสิไปบุญบุญได้นี่ บ่ บุญมาลูกบ่ บ่ไปน้ำบ่มื้อนี่ อยากไปน้ำบ่มื้อนี่ บุญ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 ได้มื้อนี่ อันยังจะจะจะ อันยังจะจะจะ ยังไม่ได้มัดผมจิกให้เพิ่นซ้ำยังจะจะพอเพิ่นอาบน้ำให้ขึ้นมาหาก็ขึ้นมาได้ใส่บาตรเนาะ ไปเหมาะบ่ลูก เหมาะบ่ ฮะ ใส่ผ้าเหรอ ผ้า พาสิไปหน้าหาตู้ พาสิไปหน้าหาตู้แล้ว เอาน้ำไม้ต้มน้ำตู้แล้ว เพราะว่าอยู่มักอยู่แต่มุมนี่เพราะว่าเพิ่นยืนเพิ่นจับอันอันนี้เลยพี่น้องจับที่นอนนี่ยืนเนาะ เลย มัก เต้นด้วยลูกเมลอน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 เลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย จะขึ้นนะลูกตกนะฮะ เดี๋ยวแม่มัดผมจิกให้ จ๊ะ จ๊ะ ลักษณะ จ๊ะ จ๊ะแล้วเหรอ จ๊ะ เฮ้ยเห็นยังไงย่างจ้า ย่างจ้า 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 ย่างจ้าอี เห็นยังไง เฮ้ย เฮ้ยลูก อีหล่าอยากได้ยังอยากได้บีนะ เฮ้ย อันไหนลูกอันไหน ลูกอยากได้อันไหน ยื้อเอารถยื้อเอาเอออยากได้อันนั่นบ่ยื้อเอาลูกยื้อเอา เออเอาอะไรบ่ อันยื้อเอายื้อเอา เฮ้อ ลูกอยากได้บ่ เบิ่งแมวให้ นี่บ่ บีบัด จ้าก่อนนะไม่เอาค่ะ บีบัดนี้บีโพมีละฮะ บีดู บีโพเอกก็เป็นนะล่ะดุงเอ้ย อ่ะบีบีบี เก่งแน่อย่าอมลูกอย่าอม อืมบีผมเขาให้บีผมแบบนี้เด้อ บีแบบนี้ นี่แม่จ่อยบีให้มึงเด้อ นี่ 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 อีหล่าก็บีแบบนี้ นี่ บีดู มีผมลูกค่ะ เออ บีลูกหล่ะบี เออ บีนไหมบีนไหมบีผมค่ะบีผมบ่อมลูกบ่อม no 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 บีผมบีผม บีลูกบี บีผมหันอย่าอมแม่ว่าฮะเบิ้ง แม่บ่ให้ลิ้นชันชันนะ บีผมบีผมบีผมเด้อ บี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  บี เอาไปเชื่องไปเชื่องผ้าไปเชื่องไปที่นอนไปเชื่องผ้าไป เชื่องผ้าเลยให้พาหาเด้อ ให้พาหาบีเด้อ เชื่องแม่เชื่องแม่ เชื่องแม่ดูละ เชื่องแม่ลูกเชื่องแม่ บีผมนะ แม่นบีให้พ่อบุญเด้อ แม่นบีให้ป้าปาเด้อ บีให้ป้าปาบุญด้วย
ไหนลูก เอาน้ำก่อน
เอาไปใช้ช่างเมื่อกี้นี่นะ
นอนดิ เอาเมื่อยอยากนอน
เมื่อย
ปะพร้อมพร้อม ปะปะ
<laughs>
กินมาเลย
น่ะห้ากินบ่ลูก กินได้ไหมลูกกินได้ไหม กินบ่นอนกินไหม กินดีๆ เอาใส่ดีๆไปสิดึงออกดึงเข้า เอ้ยพาที ห้องเอ้ยพาก็เป็นอันนี้เก่งแน่ เอ้ยพาบ่ อันนี้วัฒนาอันนี้อันนี้วัฒนาอันนี้ บ่ อย่าเอาตีนขึ้นก็ดูนะพี่จะเอาขึ้นนะเนี่ย เฮ้
ป้า ป้า ป้า
หืม
แม่
เห็นยังเห็นยัง นี่เอาตีนตบก่อน ตบมือตบมือเด้อ เอาตบมือตบมือเห็นแล้วตบมือตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ ไปไหนจ๊ะ ผ้าผา ห้องน้อยยังโด ผ้าผาใช่มาพี่ เอาไม่แม่เมืองแน่ไม่ให้แม่เมืองแน่ ไม่แม่จ่อยเมืองนะไว้ เฮียยังนะเฮียยัง ฮะพอบุญไปยังนะ พอบุญ <laughs> มิดเออเจ้าของว่าเอี้ยนะ มา เสือแม่ขาดนะฮะ นะพอบุญบุญบุญบ่ เฮ้ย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  เบิ่งพี่น้อง ยังไงยังไงมุดบ่นะ เบิ่งมันกัดเด้อ เบิ่งมันกัดเด้อมุดเด้อ อีหล่าสิไปไสเด้อ มา เอาเอาเอาเฮ็ดช่างบาดนี่ เฮ็ดยังลูก หึ อีหล่าเฮ็ดยัง ฮะ อย่าเฮ็ดเด้อพะลมเด้อเบิ่งแม่สตีมือเบิ่ง ฉันบอกว่าพังแม่สตีเบิ่งผู้ไปทางผู้ไปผู้ไปผู้ ไปพุ่น หมอใกล้พะลมค่ะ นี่แหละพี่น้องเลยที่ว่าจับไปยังยัง ไปทางอื่นเนอะไปทางพี่ลูกไปทางพี่เออ ไปไป ไปไปเออ อยากย่างบ่อีหล่าอยากย่างจ้ะบ่ ให้จะคุ้มให้ย่างไว้ ย่างจ้า ย่างจ้า อย่าไปเมืองอะไรนะ จกออกให้ยังนั่นน่ะ ให้ยังน่ะ ย่างจ้า ย่างจ้า โอ้ลูกละ จ้าเห็นได้ดู มา มา เบิ่งแม่สีผมให้ จ้าเห็นได้ลูกจ้านะ จ้างามๆดู จ้าไหม จ้า อืมเออแต่เออเด้ จ้าก่อนจ้าก่อนแม่สีนั่น แม่สีจบคลิปนี่จ้างามๆก่อน โอเค ป้าลุง แล้วเก้านี่แม่ว่าสินี่โอเคนี่จ้าเราได้แต่เก้านี่ โอเคนะพ่อแม่พี่น้องเลย จ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ขอมารับชมวาสนาเด้อป้าลุง คลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี จ้างามๆก่อนลูกจ้า จ้านะแม่ จ้า
แม่กูอ่ะ
ตุจ้ากันจ้า จ้างามๆ
อ้าว อ้าว อ้าว
จ้านะแม่
อ้าว